ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กันที่ประเทศเวียดนาม เพื่อมาทำการทดสอบเครื่องยนต์ใหม่ 2.2 DDi Max Force ของ Isuzu ก็จะเป็นการขับขี่เดินทางไกลในรูปแบบคาราวานท่องเที่ยวนะ มีมาให้ลองทั้ง Isuzu Mu X 2.2 DDi Max Force แล้วก็ Isuzu D-Max 2.2 DDi Max Force นะครับ ก็วันแรกของการเดินทางเนี่ยเราเดินทางจากฮานอยมาที่อ่าวฮาลองนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่2นะครับ เราจะเดินทางกันต่อนะจากอ่าวฮาลองเนี่ยไปจบที่มณฑลลองซานของประเทศจีน ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่ารายละเอียดการเดินทางนะครับ เส้นทางท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวรวมไปถึงสมรรถนะการขับขี่ในรูปแบบเดินทางไกลๆของเครื่องยนต์ 2.2 DDi Max Force เนี่ยเป็นอย่างไร มาก็ถึงตาผมขับแล้วนะครับ ก็วันแรกเนี่ยก็จะเป็นพี่เคนเกียร์อัพนะครับ แล้วก็พี่บอมเช็คราคาเป็นผู้ขับทั้งหมดเลยนะ วันแรกนี่ผมไม่ได้ขับเลย เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเอา Isuzu D-Max ตัวนี้เลยนะ Highlander เกรด M เครื่อง 2.2 DDi Max Force เนี่ยทำการรีวิวไปแล้วนะ เพื่อนๆที่อยากดูในเรื่องของสเปคนะครับ การอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยมันมีอะไรใหม่บ้างนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมทำรีวิวไปแล้วอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเท่าไหร่นะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ วันนี้วันที่ 2 ไม้ที่ผมเดินทางเนี่ยเป็นไม้ที่ 2 ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่เป็น 2 เลนสวนนะครับคดเคี้ยวขึ้นเขาลงเขามีเพื่อนๆที่ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ แล้วก็บอกว่าอยากรู้ว่าเครื่อง 2.2 DDi Max Force เนี่ยขึ้นเขาลงเขาเนี่ยเป็นอย่างไรไหวไหมนะครับนี่ มีโอกาสก็เลยมาถ่ายช่วงนี้นะครับ ก็ความยากนิดนึงในทริปนี้ก็คือเรา shift รถมาจากประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นรถพวงมาลัยขวานะก็เป็นสเปคบ้านเราทั้งหมดเลย แต่ว่าที่ประเทศเวียดนามเนี่ยเขาขับชิดขวา ก็คือ 2 เลนสวนเนี่ยจังหวะจะแซงเนี่ย จะมองไม่เห็นรถที่สวนมาฝั่งซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็ ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ชำนาญนิดนึง แล้วก็ต้องใช้ในเรื่องของพละกำลังเป็นหลักด้วยนะครับ ก็เหมาะมากๆที่จะทดสอบในช่วงนี้นะขุมพลัง 2.2 DDI Max Force จังหวะเร่งแซง มันจะขาด มันจะพ้นไหม มันต้องเผื่อระยะหรือเปล่า มันรอรอบหรือเปล่า อันเนี้ยคือเราจะได้เห็นทั้งหมดเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแซงยากนะครับ กะระยะยาก แล้วก็เส้นทางอย่างที่บอกไปว่าเราไม่เคยขับมาก่อน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะโค้งไปทางไหนอย่างไร ส่วนวันแรกที่เดินทางเนี่ย ผมได้นั่งทั้งตอนหลังมาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนหน้าด้วยนะ ก็ต้องบอกว่า ได้พอมานั่งนะครับ แล้วก็มีผู้โดยสาร 3 ท่าน มีสัมภาระที่โหลดอยู่ที่ด้านท้ายกระบะเลย ก็จะมีกระเป๋าเดินทางของผมของพี่เคนของพี่บอมเนี่ยโหลดเอาไว้ ก็ต้องบอกว่าอาการดีดเด้งนะครับ มันก็ลดลงไปนะครับ แล้วก็นั่งตอนหลังเนี่ยก็ไม่ได้เวียนหัวอะไรมากมายนะครับ พอเปลี่ยนมานั่งตอนหน้าผมก็หลับสบายตลอดทางเลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะในเรื่องของ feeling การนั่งเดินทางไกลๆนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมีขับข้ามมณฑลข้ามจังหวัดกันเลยนะ ก็เราออกสตาร์ทกันที่ฮานอยนะครับ ลงเครื่องปุ๊บเราก็ออกเดินทางกันเลยนะครับ แล้วก็จุดหมายปลายทางเมื่อวานก็ไปที่อ่าวฮาลองนะครับ ก็ทริป แรกเมื่อวานเนี่ย ระยะทางรวมเนี่ย 185 กิโลเมตรนะ อัตราเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงผมมาถ่ายที่หน้าจอนะครับ อยู่ที่ 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ กับการขับขี่เดินทางไกลเมื่อวานจะเป็นทางแบบไฮเวย์ 80% เลย แล้วก็มีสลับกับในเมืองนิดหน่อยนะครับ มาวันนี้ผมเปลี่ยนเป็นผู้ขับแล้วนะครับ แน่นอนในเรื่องของ feeling อะไรต่างๆนะครับ ก็อย่างที่ บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะ วันนี้ได้มาสัมผัสอีกครั้งก็ต้องบอกว่ามันก็ ตอกย้ำนะครับ สิ่งที่พูดไปมันก็ไม่ได้เกินจริงนะ โอเคแหละในเรื่องของอัตราเร่งมันก็จี๊ดจ๊าดปูดปาดกว่า 1.9 อยู่แล้ว ผมว่าถ้าเอาตัว 1.9 เนี่ยมาขับใน route นี้นะ เส้นนี้นะ จังหวะเร่งแซงเนี่ยโอ้โหมันต้องเห็นว่าว่างจริงๆนะ ถึงจะกล้าแบบกระทืบคันเร่งออกไปนะ แต่พอเปลี่ยนมาเป็น 2.2 เนี่ย มีช่องที่แบบว่ามันพอไปได้เนี่ย ผม kick down ออกไปมันก็ไปพ้นจริงๆนะ อันนี้ก็ถือว่าในเรื่องของอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้ กระฉับกระเฉงขึ้นถ้าเทียบกับตัว 1.9 นะครับ แล้วก็ขุมพลังบล็อกนี้จากที่ได้ลองนั่งเมื่อวาน แล้วก็ช่วงเช้านั่งมาเปลี่ยนมาเป็นผู้ขับเอง ก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่ามันค่อนข้างที่จะลงตัวคือเครื่องยนต์เนี่ยบล็อกมันไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป คือขับในเมืองก็ใช้งานได้มีความประหยัดน้ำมันนะครับ พอขับเดินทางแบบข้ามจังหวัดเดินทางไกลๆ cruise speed เนี่ยมันก็ไม่ได้เหี่ยวไม่ได้ห้อย จังหวะเร่งแซงก็มีกำลังให้ใช้นะครับ เพราะว่าแรงม้าเองแรงบิดเองเนี่ยมันก็ปรับสูงขึ้น แล้วก็ตัวเทอร์โบเนี่ยก็ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์เป็น EVGS แล้วก็เป็นเทอร์โบไฟฟ้า อาการ turbo lag รอรอบอะไรเงี้ยก็จะน้อยลงแต่ก็ยังมีอยู่บ้าง kick down ไปปุ๊บ boost มันยังไม่มามันก็ยังไม่ฟาดมันก็ต้องทิ้งสักวิหนึ่งนะครับเสี้ยวหนึ่งมันถึงจะแบบดึงออกไป ก็จะเป็น character ปกติของรถกระบะอยู่แล้วนะครับ จะไม่ได้แบบ ตื้อติดเท้าขนาดนั้น แล้วก็ในส่วนของ feeling handling พอได้มาขับทางที่เป็นทางคดเคี้ยวเนี่ย ก็ต้องบอกว่าโอเคแหละ เราขับด้วยความเร็วไม่ได้สูงมาก มันก็ไปได้ปกติอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงล่างของ Isuzu เองเนี่ย ถ้าเพื่อนๆที่ชอบขับรถแบบ performance ดีๆ อะไรเงี้ยก็ ต้องยอมรับว่าหลายๆ คนก็มักจะเอาไป set up กันใหม่ไปเปลี่ยนกันใหม่ เพราะว่าช่วงล่าง Isuzu เอง ถ้าคุณแบบเข้าโค้งแบบเกินความเร็วเกิน limit ของตัวรถเนี่ย มันก็ต้องใช้ skill ของผู้ขับแล้วนะ เพราะว่าตัวรถเองมันก็ ค่อนข้างที่จะถลายนิดนึงนะครับ แต่อันเนี้ยเส้นทางแบบนี้เราขับในรูปแบบคาราวานไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวไม่ได้แบบ เน้น performance จ๋าไม่ได้กดทำเวลาอันเนี้ยมันไปได้สบายๆเลย แล้วก็อันนี้พี่เคนนะครับ เป็นคน record Osmo ด้านหลังให้นะ แกก็นั่งมานะ ไม่เวียนหงเวียนหัวก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับผม เพราะว่าเราก็ขับกันแบบชิลๆสบายๆดูนะครับบรรยากาศสองข้างทางก็ในเรื่องของระบบช่วงล่างตรงนี้ไม่ติด แล้วเมื่อวานนั่งมาก็ มีความนุ่มนวลนั่งสบาย เพราะว่าเมื่อวานผมก็ยอมรับเลยว่าผมหลับเกือบตลอดทั้งทริปเลยนะครับ เพราะว่าบินเช้ามาก ไม่ได้นอนนะครับ ก็มานอนเอาบนรถ ก็ต้องบอกว่าหลับได้หลับสบายตื่นมาไม่เวียนหัวก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับผม ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อเช้า พี่บอมเช็คราคาขับในเมืองตัวเมืองเวียดนาม โอ้โหวอลแวร์จอแจมากเสียงแตรวุ่นวายรถเข้ามาทางซ้ายทางขวาวงเวียน โอ้โห ปาดกันมั่วไปหมด ในเรื่องของระบบความปลอดภัย ADAS ที่ใส่มาให้ในตัว Highlander ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย มันก็แจ้งเตือนแล้วมันก็ช่วยเหลือได้ดีนะ อันนี้คุณสามารถที่จะเลือกเปิดหรือเลือกปิดได้เขาก็มีตัว shortcut หน้าจอที่เนี่ยคุณสามารถเลือกเปิดปิดได้ง่าย ๆ เลยนะ ก็มีทั้งแจ้งเตือนนะครับ มีช่วยเบรกฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ดีครับ ก็สิ่งเดียวที่ขาดหายไปนะก็คือกล้องมองภาพรอบคันนะ จริงๆ ถ้าใส่มาให้ก็ จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แต่อันเนี้ยไม่มีนะก็มีเฉพาะกล้องมองถอยหลังเท่านั้นนะ อันนี้ก็เป็นจุดเดียวนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นภาพรวมก็ ไม่ได้แตกต่างไปจากที่ผมได้รีวิวที่ประเทศไทยนะครับ พอมาขับในต่างประเทศในประเทศเวียดนามเองเนี่ยก็ ชิลๆไปได้เรื่อยๆพละกำลังดีนะครับ ไม่ต้องเผื่อระยะเยอะแม้ว่าถนนเราจะไม่คุ้นเลยนะครับ พวงมาลัยขวานะขับชิดขวาอีกเวลาจะแซงก็ต้องแบบชะโงกไปมองรถสวนฝั่งซ้าย กด เร่งไปปุ๊บก็แซงได้ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเรามาเป็นขบวนขบวนเราแบบยาวด้วย มันก็ต้องเผื่อระยะให้คันหลัง แซงตามขึ้นมาด้วย หรือว่าคอยบอกคอยเตือนกันว่ามันมีรถสวนหรือเปล่านะถ้า พละกำลังเครื่องยนต์ไม่ดีขึ้นเขาลงเขาแบบนี้ แล้วต้องเร่งแซงด้วยเนี่ยโอ้โหมันก็อาจจะขับไม่สนุก อาจจะต้อง concentrate โฟกัสมีสมาธิกับการขับอย่างเดียว แต่นี่ก็ยังขับไปคุยกับเพื่อนๆได้ปกตินะ สบายๆ ชิลๆแอร์เย็นอากาศดีบรรยากาศสวยนะขับปลอดภัยนะช่วงล่างก็นั่งสบายไม่ได้แบบว่า นั่งแล้วเมารถเวียนหัว โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่นะ 2.2 DDi Max Force เนี่ยมันมีความกลมกล่อม อาจจะไม่ได้แรงจนแบบ โอ้โห รู้สึกว่ามันแบบจี๊ดปูดปาดต้องมาแบบอวยแบบโฆษณาว่าโอ้โหมันแรงอย่างนั้นอย่างนี้นะ จริงๆ แรงม้ามันเพิ่มมา 13 ตัวเพื่อนๆ ไปปลดกล่อง ECU มันก็แรงกว่านี้แล้วนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่จะแบบโฟกัสว่ามันแรงขนาดนั้นหรืออะไรนะครับ แรงบิดเพิ่มมา 50 นิวตันเมตร เพื่อนๆ ไปจิ้มปลดล็อกเนี่ย remap อ่ะมันก็เกินแล้วนะครับ แต่เดิมๆ โรงงาน OEM เนี่ยถ้าเทียบกับ 1.9 เนี่ยเอามาขับแบบใช้งานจริง ๆ แบบเนี้ยในจังหวะที่ต้องเร่งแซงจริงอ่ะผมบอกว่า 2.2 มันก็กระฉับกระเฉงกว่าจริง ๆ นะ มันขับได้มั่นใจกว่าอันนี้คือยืนยันคำเดิม แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ เมื่อวาน 180 กิโลเมตร ใช้ความเร็ว 100 ถึง 120 ก็ตามกฎหมายเขาเลยทางด่วนไฮเวย์ใช้ 120 ในเมืองก็ช้าลงไป 14 กิโลเมตรต่อลิตร วันนี้ขึ้นเขา ลงเขาทางคดเคี้ยวอาจจะใช้ความเร็วไม่สูง แต่ว่าใช้รอบเครื่องยนต์สูงนะครับ ตอนนี้ 73.2 กิโลเมตรที่ขับมาอัตราเฉลี่ย 13.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลยก็คือในเรื่องของตัวเกียร์อัตโนมัติ 8 speed อย่างที่ได้ชมไปทุกคลิปเลยว่าเกียร์มันค่อนข้างที่จะ smooth shift ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อัตราทดแรงต่างทำออกมาค่อนข้างดี วันนี้ขับขึ้นเขาลงเขาก็อย่างที่คุณเห็นเลย จะไม่มีอาการกระตุกต่อเกียร์หรืออะไรที่มันแบบไม่ลื่นไหลเลยนะครับ ก็มันไปของมันได้ smooth ดีมากนะ ตัวเกียร์ใหม่ 8 speed อันนี้ อย่างที่บอกไปว่าอยากให้เกียร์ 8 speed ลูกนี้เนี่ย ไปใส่ในเครื่องยนต์ 3.0 ด้วย ผมเชื่อว่ามันน่าจะขับ smooth นุ่มนวลแล้วก็ขับสนุกมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ตัว Highlander Grade M เนี่ยเขาก็มีในเรื่องของแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ด้วยนะก็ถ้ามันทางชันหรือว่าลงแบบดิ่งมากๆ ก็อาจจะใช้แป้น Paddle Shift ตัวนี้ช่วยได้ แต่ เนี่ยตั้งแต่ขับมาผมก็ยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับตัวเกียร์มันเลย ก็ปล่อยให้กล่องสมองกลเนี่ยมันทำงานสั่งชุดเกียร์ทั้งหมดเองนะครับก็ไปได้ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยรอบมันสูงเกินมันคารอบไม่ยอมเปลี่ยนอะไรนะก็ไปได้smooth smooth การขับก็คงมีเท่านี้นะครับโดยภาพรวมก็อย่างที่ ได้เล่าไปหมดแล้ว ก็เดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องของบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวดีกว่า ผมเองก็ไม่ได้มาประเทศเวียดนามนานมากๆแล้ว แล้วก็เส้นทางที่เราจะได้เห็นต่อไปนี้ ผมก็ไม่เคยผ่านมาก่อนนะก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศสองข้างทางมาฝาก แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ว่าจุดไหนมาแล้วรู้สึกอย่างไรสวยงามขนาดไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุด finish แล้วนะครับ ก็เป็น ชายแดนเมืองลังซานะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยต้องผ่านตมเข้าไปประเทศจีน ก็การเดินทางแบบ road trip ในทริปนี้ก็จะสิ้นสุดลงตรงนี้นะครับ ก็เป็นรายละเอียดภาพรวมที่ผมได้เล่าไปทั้งหมดแล้วในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ของ Isuzu D-Max นะครับในเครื่องยนต์ใหม่ 2.2 DDI Max Force ก็ตามที่เรียนไปเลยนะครับ คันเร่งกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะครับ มีอัตราเร่งที่จี๊ดจ๊าดปูดปาดกว่าตัว 1.9 จังหวะเร่งแซงต่างๆ ก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเมื่อกี้ก่อนดับรถนะครับ ขับมาทั้งหมดเนี่ย 175 กิโลเมตร อัตราเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 13.8 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้นะครับ เส้นทางที่ผมได้ขับมาไม้เมื่อกี้เนี่ยโหต้องบอกว่าโหดนะ ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ ซ่อมทางตลอดเลย เพราะว่ามันใกล้ชายแดนก็ถนนก็เริ่มจะแบบขาดขาดหายหายบ้างนะ ก็เป็นซ่อมทางไหลทางชำรุดตลอดนะครับ ก็ต้องบอกว่า ได้ในเรื่องของสมรรถนะของ Isuzu D-Max ตัวใหม่นี้นะช่วยเอาไว้หลายรายการเลยก็ทำให้การเดินทางก็ไม่เหนื่อยมากจนเกินไปนะครับหลังจากนี้ข้ามแดนไปประเทศจีนก็จะอยู่ที่ประเทศจีนอีก2วันนะก็จะเป็นในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวแล้วเรามารถทริปเป็นคาราวานที่เหลือก็เที่ยวแล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศในการเที่ยวนะครับมาฝากแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ